ไปชิมเอา โอ้โห นี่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  อยากแล้วสิท่าตักข้าวรอตักข้าวรอเพื่อนๆ แกงเยอะๆอย่างนี้ถามว่ากินหมดไหมสวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆดู เดินชมสวนมาเห็นฟันสิงโตเยอะแยะเดี๋ยวขอขุดก่อนนะคะ ขุดไปไว้แกงขี้เหล็กเดี๋ยวจะพาแกงขี้เหล็กนะคะแต่ขอขุดก่อน นี่ <laughs> เลิกงานจากสวนเพื่อนๆแล้วเดินชมสวนมาเจอฟันสิงโตดูดิ นี่กำลังสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ แต่อยากจะขอขุด นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ ในดงแอปเปิลไม่เอานะคะเพราะว่าแฟนยายใส่ ปุ๋ยดงแบบนี้เอา มาเดี๋ยวจะพาขุด แล้วอยากจะพาขุดแล้วไปทำความสะอาดเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะแกงใส่อะไรเนาะ จริงๆยายอยากทำแคบหมูแต่ว่า แกงใส่แคบหมูเนาะแต่ว่า ไม่มีเวลาทำเลยนะเพื่อนๆ นี่ บางคนบอกว่าไม่เคยกินไม่กล้ากิน <laughs> นะ นี่ยายก็กินตาม ถ้าไม่เคยกินก็ไม่กล้ากินหรอกแต่ยายกินมานานแล้ว กินตามฝรั่งเขา แต่จริงๆคนที่พากินอันดับแรกก็คือแฟนยายเนาะ แฟนยาย ตั้งแต่ยายมาใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ดูยาตะกแตน มาขึ้นอะไรแถวนี้นี่น่าจะเป็นตอนที่เก็บมาให้แกะกินแถวๆนี้แน่เลยเนี่ย มันขึ้นจากเม็ดเพื่อนๆดู นี่ ยาตะกแตน นี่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 ดู ยาตะกแตนทั้งนั้นเลยนี่ มันเป็นดอกไม้เพื่อนๆปกติไม่เคยอยู่ตรงนี้นะน่าจะตอนยายเอาเมล็ดเอาต้นมันมาให้แกะกิน เห็นไหมนี่สวยๆทั้งนั้นเลย บางคนตอนยายหาเก็บตอนเล็กๆอ่ะ บางคนบอกโอ้ยที่สวนเขาขุดทิ้งเยอะแยะโอ้ยที่สวนยายก็เยอะเหมือนกันแต่ตอนนั้นมันยังหนาวอยู่ มันยังไม่ออกเนาะ ตอนนี้นะ นี่ขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านจะขุด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์นะคะ <laughs> บางคนบอกว่าให้ยายตัดเอาให้เอาไว้รากมันให้ไว้มัน ขึ้นมาใหม่ยายตัดเอาแค่นี้มันไม่ตายหรอกเพื่อนๆ <laughs> มันก็ขึ้นมาอีก ไม่ต้องกลัวมันจะสูญพันธุ์นะ มันดื้อมากเลย ที่อื่นเขาฉีดยานะเนี่ย ขนาดนี้แหละกำลังดี คือแบบว่ามันใหญ่ มันใหญ่ มันล้างยากเนาะ แบบนี้มันล้างง่ายดี วันนี้จะไปแกงขี้เหล็กเด้อเพื่อนๆ แกงขี้เหล็ก คิดแล้วก็อยาก มีมะเขือพวงอยู่หน่อยนึง เฮ้ย เด้อ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ยายถ่ายกล้องหลัง มันทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม นี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ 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 มีแต่ฟันสิงโตทั้งนั้นเลย เนี่ย แถวๆ นี้ นี่ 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 เห็นไหม ต้นมันไม่ใหญ่ มันก็ธรรมดาของมันเนาะ ดินไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ทำอะไรเนาะ มันก็โตตามธรรมดาของมันนั่นแหละ โตตามธรรมดาของมันนั่นแหละ แบบนี้ดีอยู่ มันไม่ต้องล้าง มันไม่ต้องล้างมาก ถ้าอันใหญ่ๆ มันต้องล้างมาก อุ้ย อย่างนี้ตัดอย่างนี้ล้างยากไหม ไอ้มันไอ้นั่น เห็นไหม มันหลุดออก เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพาไปมาขุดเอารากไปตากแห้งไว้ทำชานะคะ แล้วก็ให้มันออกดอกก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำน้ำผึ้งเนาะ มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ เนี่ย ยายก็ทำให้ดูปีละครั้งเนาะ ไอ้น้ำผึ้งนะ ยายก็ทำให้ดูปีละครั้งนะ มาขุดไว้ทำชารากมัน ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยวันนี้ เอาแต่ตรงนี้เลย เห็นไหม นี่ยายทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ ขุดเอาแต่ตรงนี้ เนี่ย เพียบเลยนี่ เดี๋ยวเขาขุดอีกหน่อย เขาเอาอีกหน่อย เฮ้ พอทีนี้เนาะ ทำความสะอาดก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวทีนี้ วันหลังจะมาขุด ไปลวกแช่แข็งไว้ <laughs> ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านอีกหรือเปล่า เอาไว้กินหน้าหนาว ปกติยายก็ลวกไว้นิดหน่อย เพราะว่า เรามาแป๊บเดียวเราก็ได้กินแล้วเนาะยายก็เลยไม่ค่อยได้ลวกแช่ไว้หรอก เพราะว่า <laughs> มันมีตลอดเนาะ แต่ปีที่แล้วเนาะ ไม่ได้กลับไทย ปีนี้ก็ไม่รู้ยังไงอีก นี่นะออกดอก นี่ไงดอกเขานี่ เริ่มออกดอกแล้วนี่ นี่เสร็จแล้วปะเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะพาแกงนะคะ ไปแกงกัน นี่นะคะ มาต่อให้ดูหน่อยนึง เมื่อวานขุดฟันสิงโตอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อวาน นี่ <laughs> ดูเอา เซอร์ไพรส์มาก มาแบบไม่ตั้งตัวนะคะ เนี่ย มาแบบไม่ตั้งตัวเลย จะไปซื้อของวันนี้ผลสุดท้ายไม่ได้ไปอีกแล้ว ดู นี่นะคะ ดูเอาไว้ที่พาขุดฟันสิงโตเมื่อวาน ดูเพื่อนๆ เมื่อเช้า9 โมงนิดๆยายถ่ายให้ดูนะ ตอนที่หิมะเต็ม ตอนนี้เที่ยงมันไปหมดแล้ว ฝนตก ยายออกมาเก็บ ต้นหอม ต้นหอมไปใส่แกงขี้เหล็กนี่ เก็บเอาแถวนี้แหละว่าจะเข้าไปในสวนมันเลอะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เอาอันนี้มั่งไปใส่ ฝนตก เมื่อกี้ไม่ตกนะ อันนี้ตกอีกแล้ว นี่ไอ้ท้า <laughs> นี่ต้นฟันสิงโต พอแค่นี้เลย เดี๋ยวยายไปเอากระเทียมป่าข้างหน้าหน่อย ใส่ไปมั่วๆเราไม่มีแมงลักเนาะ มีอยู่ในตู้แช่แข็งขี้เกียจไปหา เอาเท่าที่มี เมื่อเช้าเนี่ย หิมะเต็มเลย ขอเล็มกระเทียมป่าก่อนนะ โอ้ยฝนตก โอ้ยฝนตก โอ้ทรมานแท้เยตา ดึงเอาซะเลย เหลือแต่ดอก ให้เหลือแต่ดอก เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อนะเยอะๆเลย นะคะเพื่อนๆล้างเสร็จแล้วยายจะมาหั่นดูก่อนไม่รู้ว่าจะแกงหมดเปล่า ถ้าไม่หมดก็คือเดี๋ยวจะลวกก่อน ลวกก่อน ถ้าแกงไม่หมดก็เดี๋ยวจะ เอาแช่แข็งไว้ได้เนาะ เนี่ยจะหั่นเป็นชิ้น จะคล้ายๆขี้เหล็กแกงเหมือน แต่ก็ไม่เหมือนมากหรอก ยายเอาปลาแห้งมาว่าจะแกงใส่ปลาแห้ง แต่ว่า อยาก แกงใส่ปลาแห้งใส่กะทินะ คิดไปคิดมาโอ๊ยเดี๋ยวค่อยวันก่อนวันหลังก่อน นี่ ปลาแห้งเอามาจากบ้านนะคะนี่ FC ให้มา เนี่ย FC ส่งมาให้ยายส่งมาให้ที่เมืองไทยนะ ของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยววันหลังค่อยแกงปลาแห้งวันนี้จะแกงแบบ แกงลาวๆ <laughs> พอดียาย <laughs> มีหมูอยู่หมูที่กินหมูกระทะวันนั้นอ่ะมันเหลืออยู่ ก็เลยจะแกงใส่หมูแกงเอาเป็นขี้เหล็กหรือแกงอ่อมหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป นี่ <laughs> นะแล้วก็หั่นก่อน นี่นะคะทำการต้ม มีคนว่าขม ขมยังไงก็ขมสู้ขี้เหล็กไม่ได้หรอกเพื่อนๆขี้เหล็กต้องต้มหนึ่งน้ำสองน้ำทิ้งเนาะอันนี้ต้มน้ำเดียวทิ้งก็ไม่ขมแล้ว แล้วก็อยู่ที่อันนี้ด้วยนะถ้าเขาออกดอกแล้วเขาก็จะขมกว่านี้หน่อยนึง ถ้าคนไม่ชอบกินขมเลยต้มสองน้ำก็ได้แต่ยายต้มแค่น้ำเดียวบางคนไม่ต้มเลยเนาะ มันไม่ขมมากหรอกเพื่อนๆเนี่ยยิ่งยังไม่ออกดอกแบบนี้ไม่ขมเลย เนาะ เสียงดังเครื่องล้างจานหน่อยนะคะเพื่อนๆในระหว่างที่รอเราลวกขี้เหล็กก็มาตำน้ำพริกรอนะคะน้ำพริกยายจะใส่ข่าตะไคร้ หอมกระเทียมพริกนะคะ ตำใส่ด้วยแล้วก็ใส่เป็นชิ้นๆด้วย บางคนบอกยายไม่ใส่กระชายเหรอลืมใส่เหรอส่วนมากคนอีสานเขาไม่ใส่กระชายนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบยายทั้งบางทีถ้ามีเห็นอยู่ก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ ช่วงนี้อยู่นี่ยิ่งกระชายแพงเอาไว้ทำอย่างอื่น แพงด้วยหาไม่ได้ด้วยแหละเพื่อนๆเนาะมาเดี๋ยวยายขอตำน้ำพริกก่อนนะ นี่นะคะเพื่อนๆต้มไปเหลือนิดเดียวตอนแรกว่าจะแช่แข็งไม่แช่แล้วยายจะแกงหมดนี่แหละกินเล่นๆน้ำพริกได้แล้วนี่ ตั้งหม้อนะคะ ใส่ตะไคร้กับข่าลงไปเดี๋ยวก็จะใส่พริกแกง นี่หมูเหลือ เยอะนะเนี่ยแต่ก็ ใส่ให้หมดเลย <laughs> เหลือก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ นี่นะคะเครื่องเคียงเรามะเขือพวงก็มีอันนี้ลูกโดดนะคะ ลูกโดดอันนี้เอาไว้ใส่ <laughs> เป็นผัก กุ้ยช่ายกระเทียมป่าต้นหอมเดี๋ยวค่อยหั่นใส่ เครื่องปรุงกับปลาร้าน้ำปลาผงนัวเดี๋ยวยายไปเอาเจียวบองมาใส่ด้วยนะคะ จะว่าแกงขี้เหล็กมันก็ไม่เชิง ก็แล้วแต่จะคิดนะเพื่อนๆแกงอ่อมมั้งเอาแกงอ่อมดีกว่าขี้เหล็กมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีใบยะนางไม่มีน้ำยะนาง ก็เรียกเอาเองก็แล้วกันคิดเอาเอง แกงขี้เหล็กแกงอ่อม ยายใส่รสดีไปนิดนึงนะคะในน้ำเนี่ยน้ำซุป แกงอ่อมแล้วกันแกงอ่อมก็ <laughs> ปกติก็เอาน้ำพริกไปผัด แล้วแต่จะคิดขอให้มันอร่อยแล้วกันตั้งชื่อเอาเอง แล้วใส่หมูลงไป เดี๋ยววันหลังค่อยแกงใส่ปลาย่างอยากกินใส่แกงใส่ปลาย่างด้วยใส่กะทิใส่ปลาย่างโอ้ยแซ่บอีกวะ มาหมูสุกแล้วก็ใส่ลงไปขี้เหล็ก ฟันสิงโตนะคะไม่ใช่ขี้เหล็ก ถ้าอยากให้มันเป็นเปื่อยๆก็เอาไปตำๆเหมือนขี้เหล็กนั่นแหละเพื่อนๆว้าแล้วแต่เรานะคะ <laughs> ผลสุดท้ายเป็นอะไรล่ะ เอาเป็นครึ่งอ่อมครึ่งขี้เหล็กเด้อเพื่อนๆ <laughs> ถ้าขี้เหล็กก็จะใส่ใบยะนางเนาะมันก็น้ำมันก็จะดำๆข้นๆ ใส่ข้าวเบื่อ อันนี้เรา อยู่เมืองนอกเนาะ ก็เอาแบบนี้แหละ แม่ยายเติมน้ำหน่อยเด้อนี่ ใส่ลูกโดดกับอันนี้เข้าไปอันนี้มันยังแข็งอยู่นะคะนี่มะเขือพวงลูกโดดใส่เข้าไป ชุย เมื่อกี้ยายเก็บพริกแดงออกแล้วเพราะว่า มันเผ็ดแล้วอะชิมดู เดี๋ยวค่อยปรุงรสนะคะเดี๋ยวก่อน ใส่แจ่วบองลงไปนะคะนี่ โอ้โหเดี๋ยวค่อยเติมปลาร้ากับผงนัว ก็ได้แล้วเพื่อนๆเนาะ โอ้ย ใส่ผงนัวไปหน่อย น้ำปลา น้ำปลาร้า แกงขี้เหล็กหรือแกงอ่อมก็คิดเอาเองนะคะ ค่อยชิมเอา โอ้โห นี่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  อยากแล้วสิท่าตักข้าวรอตักข้าวรอเพื่อนๆ แกงเยอะๆอย่างนี้ถามว่ากินหมดไหมกินเล่นๆเพื่อนๆเนี่ยกินเล่นๆได้เลยนี่ โอ้ยอยากเอาปลาแห้งมาใส่เด้เพื่อนๆ เอามาใส่สักตัวหนึ่งไหม น่าอร่อยอ่ะชิม โอ้โหอร่อย เดี๋ยวนะคะไหนละมีด ตักข้าวรอเร็วได้แล้ว โหระพาแมงลักไม่มี นี่ เฮ้ยเอาอะไรกันยายต๊ะ ใบกุ้ยช่ายต้นหอม กระเทียมป่า จะเอาอะไรนักหนากับยายต๊ะนี่ เสร็จ ปวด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  <laughs> ไปตักข้าวกันหรือยัง ฮะ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายขออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพา FC ชิมเนาะเดี๋ยวค่อยไปกินกันเนาะ อันนี้มันยาวแล้วคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะคลิปกินนะคะตามมาตามมากินกัน